น้ำปลาร้าหยดติ๊งๆ เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบพ้อกับบ่าวบอย ซอยจุ๊
เดือนซ่าพากินโซจ้า
จัดเมนูนี่พี่น้อง มื้อนี้ตำ
ซุปเปอร์
ตีนไก่นะครับผม มา
ตีนไก่จ้ะ
รสจัดเลยมื้อนี้ ได้ผักสลัดมากับมาแกล้มนะครับผม บรรยากาศข้างบ้านคือเก่านะครับผม นานๆ ทีได้ออกมานั่งกินนะครับผม มื้อนี้วันหยุด จ้ะ จัดเลยครับผม มา ลุยเลยสาวเดือน ปอกบ่ค่อย เฮ็ดเองนะพี่น้องนะ ทุกอย่างได้ต้มเองปอกเอง แต่ว่าบ่ค่อยสวยปานใดนะครับผม อ่ะ บ่หยังดอก เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองเนาะ ลุยเลย
นัวมาก
ชน จัดไป อื้อหือ ยำได้บ่ล่ะ
กระดูก
ปอกออกบ่เบิด อื้อหือ เอาน้ำราดด้วย รุ่นนี้ เดี๋ยวนะ น้ำแดงยิ่งครึ่งเลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งสาวเดือน เบิ่ง
โอ้ย โอ้ แซ่บ
สด
ลุกมือ อันอบบัวเลยเนี่ย มันยากไว้จักหน่อย
โอ้ แซ่บว่ะ จัดเลยพี่น้อง เมนูนี่เข้าท่า กับแกล้มก็ดีนะ น้ำปลาร้าหยดติ๊งๆ เลย อื้อหือ
เมนูวันหยุดวันนี้ เนี่ยค่ะ ซดน้ำเลยจ้ะ น้ำนัว
นัวดีครับ ลืมแนวเสร็จ
ลืมทิชชู่อ่ะ
ป๊าด หยดจริงๆ เลยเธอ เอา
สุดยอดเลย
ดึก เป็นไหน ความแซ่บ กินนี่ผิวขาว ลองกินเบิ่ง กินแล้วผิวดีเด้
กินอยู่
เขาบอกว่ากินตัวนี้นะผิวดี กินมะเขือเทศแล้วผิวดี ผิวดี
เขาเรียกผิวพรรณ บ่แม่นผิวปาก เปรี้ยวมาก มะเขือเทศ
โอ้ นัวดีแฮง แซ่บหลาย ปอกเองมันบ่ค่อยงามปานใด มันแช่ตู้เย็นไปหลายคืนคือว่าน่ะ บางคนมันต้มแล้วๆ เพิ่นเอาไปลอกน้ำแข็ง แล้วก็ปอกเลย
ปอกยากเลยนะ
ตำก็แซ่บ ต้มก็แซ่บ ย่างก็แซ่บ พี่น้องเอ้ย เมนูซุปเปอร์เลย เอา ตอนนี้
กินเลย
ตอนงามๆ นี่ให้เมียกิน
กินยากแหน่จักหน่อย กระดูก
กินทันข่อยบ่ กินทันข่อยบ่ล่ะ
ไม่ทันแต่เรื่อย
มันต้องมีขนมจีนบ่
เนี่ย
รอบหน้าเดี๋ยวบ่าวบอยสิจัดกุ้งสด ตำกุ้งสด โอ้ น่ากินมากเลย บอกเลยเผ็ด เอาการ
เผ็ดอยู่เด้อ ว่าบ่เผ็ดก็ได้ สีสันเนี่ย
เอาบ่เผ็ดก็บ่แซ่บนะ
ปานตำบักพริก
พริกแห้งกับพริกสดใส่นำกัน ขออีกตอนหนึ่ง ที่เหลือเอาไว้เจ้าซะ
แบบกินเลย ง่ายๆ เอาเลย
โอ้ แซ่บแฮง บู๊
เพิ่นให้น้ำ
ซดน้ำนะ
จริง
เอา กินก็กินก่อน
พอนะ ผักสลัดกับน้ำปลาร้าเนี่ยเข้ากันค่ะ
เผ็ดปากเจือก แสบออกหูเลย แสบออกหู เอา โอเคพี่น้อง ไปแล้ว เอายัง
เอา ยังตอนนึงคือบ่เอา
เอาเดี๋ยว ให้สะเดือกินซะ ได้กินซะ เอาปิดท้าย
คำส่งท้ายจ้า
ไป โอ้ เผ็ดดีเนาะ โอเคพี่น้องครับผม เฮาสองคนมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ให้สาวเดือนกินต่อไปซะ เบิดแล้วล่ะ <laughs> นะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ